ทุกคนอยู่ที่งานอีเวนต์ของแบรนด์ยาดมของเบลเองนะคะ ชื่อหทัยเฮิร์บค่ะ ก็มาเปิดตัววันนี้เป็นครั้งแรกเลยค่ะ ที่เป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการค่ะก็มีเปิดตัวทั้ง สีใหม่ด้วยค่ะ ตอนแรกออกเป็นสีเขียววาเลนไทน์มีสีชมพูวันนี้มีสีน้ำเงินแล้วก็มีแพ็ค3มาเพิ่มค่ะ ก็เป็น option ให้ทุกคนได้เลือกกันค่ะ
เรียกว่า item นี้หอมชื่นใจ เลยนะฮะ
item นี้สามารถพกพาได้แบบง่ายแบบพกพาไปได้ทุกที่เลยค่ะ นี่คือเรามีแถมไอ้นี่ให้ด้วย แล้วก็มีสติกเกอร์ให้แบบตกแต่งกันด้วยค่ะซึ่งแบบในทุกๆกล่องทุกคนสามารถ DIY ยาดมเป็นของตัวเองได้เลยค่ะ ทำไมถึงมาจับธุรกิจ อยากทำอะไรที่เกี่ยวกับความไทยๆค่ะ เรารู้สึกว่าคนชอบเรียกเราแบบลูกสาวของชาติอย่างเงี้ยลูกสาวคนนี้อยากตอบแทนประเทศ ด้วยการอยากทำสินค้าไทยๆออกไปทำให้คนไทยด้วยแล้วก็ให้ต่างชาติด้วยค่ะ ก็เลยพอมาเจอตัวสมุนไพรที่เป็นสมุนไพรไทยแล้วก็เป็นยาดมด้วยเราก็เลยรู้สึกว่าตอนนี้แบบทุกคนชื่นชอบยาดมไทยแล้วเราก็เลยอยากทำยาดมที่ออกมาแบบไม่เหมือน ในรูปแบบปกติค่ะก็เลยแบบคิดแพ็กเกจเป็นชื่อหทัยเฮิร์บเป็นแปลว่าหัวใจก็เลยออกแบบเป็นแพ็กเกจรูปหัวใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตอบโจทย์ที่ฝาไม่หาย พกกันอยู่ทุกวันก็มีที่ห้อยไปเลยดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่ายาดมมันไม่ใช่สิ่งที่แบบ เชยเนาะวัยรุ่นก็ใช้ได้เป็น gadget ก็ได้เป็นของขลังก็ได้
กับกลิ่น
แล้วขั้นตอนกลิ่นเราต้อง test ยังไงบ้าง
กลิ่นเนี่ย test มาเป็นปีกว่าจะเลือกกันกว่าจะแบบทุกอย่างลงตัวค่ะ เพราะว่า เรื่องของแพ็กเกจก็มีผลนะเราพอเราเปลี่ยนแพ็กเกจเสร็จปุ๊บอุ้ยจากที่ตอนแรกมันอยู่ในอีกฟอร์มนึงมาอยู่อันนี้มันก็ต้องเปลี่ยนใหม่ไงก็พัฒนาอยู่นานเป็นปีอยู่ค่ะ ส้มเป็นตันกว่าจะสกัดได้ essential oil อย่างเงี้ยแล้วถ้าคนที่ลองได้ดมอ่ะกลิ่นเขาจะมี
จบเป็นสัตว์ อ่า
layer เพราะว่ามีสมุนไพรกว่า30ชนิดอยู่ในนี้แล้วก็มีกลิ่น essential oil ที่แบบช่วยทำให้กลิ่นฟุ้งกระจายอย่างเงี้ยนี่ใช้วิศวกรคิดนะคะไม่ใช่แบบมี aerodynamic มีลม flow
มันเป็นออร์แกนิกทั้งหมดเลย
ก็พยายามทำให้เราดูแลตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำเพราะว่าเราเลือกแหล่งที่มาของผลิตภัณฑ์ของสมุนไพรด้วย แล้วก็มีการทำงานร่วมกับชุมชนก็คือเอาต้นกล้าไปให้ชุมชนปลูกแล้วก็เหมือนคล้ายๆว่า สร้างอาชีพให้ชาวบ้านด้วยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็รับซื้อกลับมาแต่ว่าในทุกๆล็อตที่รับกลับมาก็เอาเข้าแลบทุกๆล็อตเพื่อแบบตรวจสอบ QC ความปลอดภัยให้สูงที่สุด
แล้วความแตกต่างของเราจากยาดมอันอื่นยังไงบ้างเพราะด้วยความที่เราพูดยาดมทุกคนก็คิดว่า ต้องเป็นยาดม
แต่ว่าด้วยกลิ่นที่มี layer เยอะค่ะคือถ้าคนได้ดมก็จะรู้สึกแบบเฮ้ย ทำไมกลิ่นมีความซับซ้อนอย่างเงี้ยอันนี้คือแบบภายในเนาะแล้วก็ภายนอกก็คือแพ็กเกจแน่นอนที่ไม่เหมือนใคร
อืม
อันนี้ก็แบบคิดขึ้นมาใหม่
เห็นแบบไปเปิดตัวที่เกาหลีมาแล้วเขาเป็นยังไงบ้าง feedback คนต่างชาติเขาได้ดมแล้วเขา
ชาวต่างชาติชอบมากคนเกาหลีชอบยาดมไทยมากๆเลยค่ะก็บูธเนี่ยมีคนมาต่อคิวเต็มเลยแล้วก็เรามี sample ให้เขาลองแต่ว่าเรามีกลิ่นให้เขาลอง3กลิ่นซึ่งเขาอ่ะก็มีชอบกลิ่นที่แบบมีความติดหวานนิดนึงอันนี้เราก็ได้ไป survey ที่ต่างประเทศมา
แสดงว่าหลังจากนี้ในอนาคตก็จะมีวางแผนที่จะออกตัวใหม่ๆกลิ่นใหม่ๆออกมา
มีค่ะมีทั้งกลิ่นใหม่แล้วก็ผลิตภัณฑ์ใหม่ด้วยค่ะที่ไม่ใช่แค่ยาดม ก็ลองอุดหนุนด้วยนะคะ
เนี่ยเหมือนเป็นเจ้าแม่ธุรกิจไปแล้วเหมือนตอนนี้ก็คือผุดออกมาเยอะมาก
เยอะเนาะโอ้ก็น่าน่ะสิ คือเราเอาเรียกว่ามีความสนใจหลากหลายอะค่ะแต่ว่า อย่างอันเนี้ยอย่างธุรกิจเนี่ยก็เป็น passion หนึ่งเลยที่เรารู้สึกแบบเราอยากทำอะเรารู้สึกว่าตัว product เขาก็คือเหมือนมีคุณค่าแล้วก็ได้ตอบแทน ถ้าทำได้ก็แบบอยากสร้างรายได้ให้คนไทยมากยิ่งขึ้นด้วยเพราะว่าเราก็สนับสนุนเกษตรกรไทยแล้วเราก็เหมือนทำงานร่วมกับชุมชนที่มี เหมือนแนวคิดเดียวกันว่าแบบเราไม่ใช้สารเคมีนะเราอยากทำให้ทุกอย่างมันปลอดภัยมากที่สุดอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะพอมาลงหลายธุรกิจเลยมันเหนื่อยมันยากไหม
เหนื่อยมากเลยอ่ะมันมี detail เยอะมากเลยแล้วก็มีปัญหาอะไรจุกจิกจุกจิกหลายอย่างมากค่ะก็ ยังไง ก็เป็นกำลังใจให้ CEO ท่านนี้ด้วยค่ะ
ตอนนี้มีกี่ตัวแล้วครับที่เวลาที่เรา
ก็มีนาซิสผ้าอนามัยกางเกงในก็มันก็จะเป็นสินค้าผู้หญิงค่ะแล้วก็มีโจฟาร์มาซี่ใช่ไหมคะที่ทำอยู่แล้วมีตัวนี้หทัยเฮิร์บแล้วก็เดี๋ยวกำลังจะมีอีกหนึ่งที่กำลังจะออกมา
เว็บค่ะ
นะคะ อ๋อแล้วก็มี ที่ทำกับเบลค่ะชื่อเบลค่ะเป็นครีม tone up body cream ค่ะห้าค่ะ จะมี partner หมดเลยไงคะคือไม่ได้ทำเองทั้งหมดเพราะว่าเราไม่สามารถทำเองทั้งหมดได้เราก็แบบมี partner แล้วก็มีคนเก่งๆมีทีมที่แบบช่วย support เราด้วย
แต่ว่าเวลาเราทำธุรกิจเราไม่ได้มาทำเล่นๆหรือว่าทำแบบว่า
อุ้ยความจริงอยากทำมานานมากแล้วแต่รู้สึกว่าไม่พร้อมเพราะว่าเรายังไม่มีประสบการณ์มากพอเราไม่รู้ว่าเราจะควบคุมแบบเซตทีมยังไงอย่างเงี้ยคิดอยากทำนานแล้วแต่ว่าตอนนี้แบบเหมือนก็ เราเป็นพรีเซนเตอร์มาเยอะด้วยแล้วก็เหมือนเรียนรู้จากลูกค้าแล้วก็มีแบบลูกค้าบางท่านก็มาเป็น partner กับเราตอนนี้อย่างเงี้ยค่ะก็เลยมั่นใจมากขึ้นแล้วก็เลยได้ลุยพร้อมๆกันเลยค่ะ
หลังจากพอทำธุรกิจมันได้สักพักนึงมันได้ประสบการณ์อะไรยังไงบ้าง
คือมันได้ความ รับผิดชอบมากยิ่งขึ้นค่ะคือปกติแล้วเราต้องรับผิดชอบแค่ตัวเองอันนี้คือเราต้องรับผิดชอบทีมรับผิดชอบบริษัทรับผิดชอบตัวเลข อะไรต่างๆมันก็เยอะมากๆอะค่ะแต่ว่า
เรื่องต้นทุนอะไรอย่างเงี้ยเรากดดันไหม
อมต้นทุนไม่กดดันขาดทุนสิกดดัน เอม แต่ไม่กดดันนะเบลรู้สึกว่ามันก็เป็นประสบการณ์อ่ะ ทุกๆอย่างแหละอย่างอันเนี้ยมันก็คือค่อยๆโตมากๆเลยเพราะว่าทีมเราค่อนข้างเล็กอย่างเงี้ยค่ะก็จะลงมาดูเองเยอะมาก ก็เหนื่อยแต่ว่าก็สนุก
ให้เบลฝากถ้าคนสนใจมาหา ซื้อหาดมได้ที่ไหน
ค่ะก็สำหรับยาดมหทัยเฮิร์บนะคะตอนนี้มีวางที่ไอคอนคราฟชั้น 4 ไอคอนสยามนะคะรวมถึงงานกิจกรรมนี้ก็จะมีถึงวันที่ 1 มีนาค่ะยังไงก็ใครสนใจก็สามารถแวะมาดูได้นะคะแวะมาอุดหนุนได้ค่ะ
มีติดตามทางโซเชียลไหม
มีค่ะมีโซเชียลด้วยค่ะแล้วก็มีขายออนไลน์ด้วยค่ะ
ถามพี่เดือครับว่าวาเลนไทน์ไปปฏิบัติธรรมมา
ใช่ค่ะ
แปลกใหม่
<laughs> ใช่โดนแซวใหญ่เลย
เออใช่ ทำไมนะ คือสล็อตนั้นว่างที่จะไปปฏิบัติธรรมที่บ้านพอดีหรือว่า
คือเป็นอะไรที่จองมาแล้วข้ามปี ค่ะแต่ก็ต้องบอกก่อนว่าคือเหมือนวาเลนไทน์หรือ ว้ายงานเกม เรื่องของเทศกาลหรือวันสำคัญน่ะคือเบลอะรู้สึกว่าเหมือนทุกๆวันมันก็สำคัญได้มันไม่จำเป็นจะต้องตรงวันแล้วอย่างสมมติอะเหมือนตรงเทศกาลของก็แพงอะไรอย่างเงี้ยเนาะแบบดอกไม้แพงอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยไม่ได้แบบ ไม่ได้โฟกัสตรงนั้นสักเท่าไหร่อันนี้ก็คือจองมาข้ามปีแล้ว ค่ะ
อย่างหลายๆคนที่เหลือคนที่รักแบบไปคนเดียวเลยไปปฏิบัติธรรม
ไปกับแม่แม่ก็เป็นคนที่รักใช่
แม่ ได้กุหลาบมาได้ดอกบัว
ได้ดอกบัว
ไม่เอาดอกบัวให้พระแทน
ไม่ได้ดอกอะไรเลยแม่
ไม่ได้เลยเหรอไหว้พระไหว้ดอกบัว
เลย ไม่มีเลย โล่งๆ
ไม่ชวนเข้าไปด้วยเหรอฮะไปแบบปฏิบัติธรรมอะไร
ค่ะ อ๋อความจริงก็ชวนค่ะแต่ว่าพอดีติดภารกิจที่ต่างประเทศคือถึงแม้เราไม่ไปปฏิบัติธรรมเขาก็ไม่อยู่
อ่า
ค่ะ
แต่ก็มีของ
เป็นไงบ้างเป็นไงเบลพอมันไม่มีรูปที่เหมือนทุกๆปีในวาเลนไทน์คนก็จับตามองความสัมพันธ์ตรงนี้เบลรู้สึกยังไง
ไม่รู้สึกยังไงเราก็เข้าใจได้ด้วย ก็จะสังเกตแหละว่าหลังๆมาจะไม่ได้ค่อยลงอะไรที่มันเป็นแบบเทศกาลหรืออะไรสักเท่าไหร่ คุณผู้ชายเขาขี้อายด้วย
เพราะเรามองว่าทุกวันเป็นวันสำคัญหรือเปล่า
ใช่ก็เหมือนตัวเขาเองก็จะคิดแบบนี้เหมือนกัน มันก็แบบต้องทุกวันหรือเปล่าไม่ใช่ว่าแบบมาให้ความสำคัญวันใดวันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย แต่ระยะเวลาค่อนข้างนานแล้วเขายังไม่หายขี้อาย ยังไม่หายเลยค่ะทุกคน
แต่นี่คือเขากลับไปตั้งแต่ก่อนวันเกิดเราใช่ไหม
ไปไปมามาค่ะ
อืม
ไปไปมามาแล้วเหรอ
แต่ก็มีของขวัญให้กันด้วยใช่ไหม ข้อความ
บอกเราไงโล่งๆ
ชิลๆเนาะ
สบายๆชิวๆอ๋อไม่อยู่ค่ะ
ข้อความอะไรอย่างนี้มีไหม
เบลอะไม่มีเพราะว่าเบลอะปิดโทรศัพท์แบบไม่ได้แตะโทรศัพท์ไงค่ะ
อยู่ อยู่วัด
แต่จะมีแบบเป็นแบบดินเนอร์ย้อนหลังอะไรกัน
คือไม่ได้กล่าวว่ามันเป็นสำหรับเทศกาลอะไรแต่ว่าก็มีได้เจอหลายคน
อันนี้คือเขายังไม่กลับมาใช่ไหม
กลับมาแล้ว ค่ะ
อ๋อก็แสดงว่ามีไปย้อนหลัง
เออบอกที่บอกว่าไม่ว่างเรียกว่าไปมาแล้วค่ะแต่ว่ามันไม่ได้มีการระบุว่า เป็นเรื่องในอะไร ค่ะ
รวมเป็นภาพรวม
ภาพรวม มีความสุขภาพรวม
วาเลนไทน์ปีที่สองว่าปีที่สองมันเป็นยังไงบ้างครับความสัมพันธ์เรา ต้องมีอะไรปรับกัน
ยังมีอยู่นะมันก็แปลว่ามันคงมีเรื่อยๆแหละมั้งคืออาจจะด้วยอายุหรือเปล่าที่มัน เขาเรียกว่า ก็ปรับกันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ชิลดีนะสำหรับตัวเบลก็แบบก็สบายใจแล้วก็เป็นอะไรแบบที่เราแบบอยากเป็นอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ เหมือนกัน
แล้วเรื่องเวลาล่ะคะเบลเพราะว่าต่างคนต่างงานยุ่ง
แต่ก็ยังหาเวลาได้อยู่นะ ก็หาสรรเวลาค่ะก็ยุ่งแค่ไหนก็ยังได้เจอ ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งเป็นนักเอกแบบใหม่ความรักไปคอนเสิร์ตรุ่นน้อง
อ๋อ
ในไลฟ์เลยนะ
เรียกว่าเป็นทุกปี
ยังไง
เออ
วุ่นจอยมาก
ปีนี้เป็นไงบ้างเดียว
ไป
ปีที่เราไม่ได้ไป ปีนี้ก็ได้ไปแบบไม่สบายด้วยเบลอะถ่ายเบลคิดว่านะคะคือถ่าย outdoor เยอะแล้วก็น่าจะเจอฝุ่นเยอะและเสียงเบลหายไปเลยแล้วก็แพ้ฝุ่นอยู่แล้วด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็ไปแบบแหบแห้ง แบบที่ทุกคนเห็นกันเลยอาจจะต้องมีการแสดงอะไรมากขึ้นเพื่อชดเชยเสียงที่หายไป
เห็นเต้นบนเวทีแบบ
ไม่ร้องเลยเธอ
เข่าเลย
สลัดข้ามนางเอกเลย
เลยใช้การแสดงเอา
ใช้การแสดงเอา
หลายคนบอกว่านางเอกทำไมทำแบบนั้นนะ
คืออันนั้นคือ เหมือนแบบเขาขอ เจ้าของงานเขาขอบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวเราไปจอยกันนะตอนแบบช่วงใหม่พัชรีอะไรอย่างเงี้ยไปกันที่หมดเลยแล้วก็รอก็งานก็เลทใช่ป่ะคะก็อันนั้นได้ขึ้นไปส่ง
อ่า
อ่า
ใช่แต่ว่าเราได้เข็มขัดเปลี่ยนเขาเรียกว่าเข็มขัดแปลงร่างมา ของพี่โจ๊ก พี่โจ๊กโซคูค่ะ
เป็นอะไรใหม่ๆกับใหม่พัชรี
ใช่ค่ะ
เขาบอกว่า
ซึ่งมีการรวมมีมมี คุณพ่อไหมไทยพี่ใหม่พัชรีแล้วก็ นารา
เขาบอกว่าเข้ากันมากคู่นี้
ได้ไหม ไปลงหน้าให้เขาด้วย
เออมา
เออมาลงมากยังไง
เพราะเคมีมันมาได้ยังไง
คือด้วยความที่ใหม่พัชรีลงเวทีเป็นคนสุดท้ายแล้วเขาก็ยังหิวอยู่แต่ว่าคือเจ้าของงานง่วงไปแล้วเราก็เลยนั่งกินแจ่วฮอนเป็นเพื่อนเขา
อ่า
อันนี้คือจุดเริ่มต้นนะคะ
เขาชวนเราทำอะไรแปลก
ค่ะ เขาไม่ค่ะเราเนี่ยสิ
ๆเราชวน
ค่ะขอเขาลบหน้าสงสารเขาแบบเห็นเขายังทุกคนอาบน้ำหมดแล้วยกเว้นเขาเราก็เลยอาสาลบให้เขา
แต่เขาไม่ได้มีร่วมมือกับพี่เบลในการแบบว่าแกล้งเรา
ไม่เขาดูเป็นฝ่ายถูกกระทำ
เราคือหัวโจก
ต้องบอกก่อนว่า เขาเรียกว่าเวทีหมอลำเนาะเขาลงตอนเช้า แล้วเราอ่ะนอนข้างเวทีหมอลำนอนยังไงมันก็นอนไม่ได้อยู่แล้วเราก็เลยแบบ
ทำเวทีหมอลำ
เราทำอะไรดีว่าเราก็เลยแบบอุ้ยหน้าเต็มเลยเดี๋ยวเราลบหน้าให้ไหมเพราะว่าอุปกรณ์เราอยู่ตรงนี้เราอยู่ข้างกันข้างบ้านอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
แต่ที่ใหม่เขา
นั่นแหละจุดเริ่มต้น
ก็เขินนะว่าเอ้ยนางเอกมานวดหน้าให้ในคลิป
เขาน่าสงสารมากเขาน่าสงสารมากเบลคือทำแค่ง่วง ค่ะแต่ก็น่ารักค่ะแล้วก็รู้สึกแบบก็สนุกอะก็สบายสบาย
คนชม อย่างคนชมเราเยอะไหมพี่เบลแบบว่าแบบเราก็เป็นลูกนางเอกกับมีมที่เกิดขึ้นบนเวทีแบบนี้
ก็มีบางคนที่แบบว่า อย่าลืมนะลูกอะไรอย่างนี้ค่ะใช่แต่บางคนก็รู้สึก
ว่าเราเป็นดาราเหรอ
joy แต่เราก็ทำไปแบบเหมือนภาพรวมแหละคือตอนนั้นก็ดึกแล้วด้วยแล้วก็ก็ขอบคุณแทนเจ้าของงานด้วยที่แบบเขามา support
พี่เบลกับ challenge ท่าเต้นอ่ะ เขาซ้อมนานไหมอ่ะ
เจนนี่สอนให้
อ่า
ค่ะเจนนี่ได้หมดทั้งสดชื่นตอนแรกเบลก็แบบอ๋อรู้แค่แบบประมาณนึงอย่างเงี้ยแต่ว่าเจนนี่บอกว่าทำหน้าเผ็ดๆทำหน้าเผ็ดๆบด
น้ำเป็นบท
แต่ถ้าเป็นเพจ
วิ่ง
เราเต้นจนพี่พลอยต้องมารวบเลยนะ
พี่พลอยเป็นคนผลักเบลออกไปค่ะพี่พลอยผลักเบลออกไปแล้วพอเห็นว่าสถานการณ์เริ่มแบบว่าเอ้ยไปกันใหญ่แล้วก็เลยรวบกลับมา ค่ะ
ปีหน้าจะเห็น line up คุณเบลล่าขึ้นร่วม
เออจริง
ต้องรอลุ้น
ต้องรอลุ้น
ต้องรอลุ้นนะคะไม่รู้ว่าจะไปถึงจุดไหนกับแก๊งนี้จริงๆค่ะ
เพื่อจะมีโอกาส
แต่ว่าแฟนๆเขาน่ารักอ่ะเขาแบบเหมือน support มากเลย
รอปีหน้าเนาะ
ค่ะ
โอเค
รอเชียร์นะ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
ต้องซ้อมโชว์ได้เหรอ
ค่ะ